สวัสดีค่ะ ชื่อ Chanettee Wannasaen ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ อายุ 18 ปีจากเชียงใหม่ค่ะ เกมการเล่นวันนี้ตอนเริ่มแรกไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เรามี 2 โบกี้ติดจาก 3 พัตทั้ง 2 หลุมเลย ก็ถือว่าเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ทำเบอร์ดี้ได้ค่ะนิดนึงค่ะ เพราะว่า ในโบกี้หนูเริ่มหลุม 10 โบกี้หลุม 11 ที่เป็นพาร์ 3ใช่ไหมพาร์ 3ใช่พาร์ 3หนูตีเข้าไปทางซ้าย ซึ่งมันไกลแต่ว่ามัน3พัตคือมันถือว่าไม่ค่อยเป็นไรค่ะ เพราะว่า on ไกลด้วยตั้งแต่แรกแต่ว่าอีกหลุมหนึ่งหลุม 12เนี่ยเรา 3 พัตด้วยการที่เราพัตมาแล้วเราก็ขอจบเลย แล้วมันไม่ลงก็เหมือนว่าเราเร็วไปค่ะ จริงๆ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่หนูเล่นต่อจากที่เอเชียนมิกที่วอเตอร์ไซด์ทั้ง2แมตช์ก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะส่วนตัวหนูรู้สึกว่าร่างกายหนูไม่ได้พร้อมเหมือนตอนที่เล่นวอเตอร์ไซด์เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังได้อยู่ค่ะ แต่สนามค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยเพราะว่าสภาพอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ เคยค่ะ เคยเมื่อประมาณน่าจะอายุ 13น่าจะ4 ปี 5 ปีที่แล้ว จริงๆตัว layout มันไม่ได้ยากจนแบบ ตีไม่ได้ค่ะ ส่วนมากมันจะอยู่ที่กรีน ซึ่งสนามเนี่ยส่วนตัวหนูคิดว่าเวลาพัตใกล้ๆอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะแปลกๆท้าทายค่ะ รู้สึกว่าเวลาพัตไป เวลาหนูพัตค่อนข้างใกล้อ่ะอย่างที่หลุดมาเนี่ยเวลาพัตใกล้มันค่อนข้างที่จะนิดนึงค่ะ มีหลุมพาร์ 5หลุมหนึ่งที่หนูตั้งสติแล้วนะคะ ก็คือตีเข้าไปเหลือแค่ก้าวเดียวอ่ะก็ประมาณ 3 ฟุต ก็สามารถหลุดได้ง่าย ๆ ค่ะ ก็น่าจะต้องละเอียดขึ้นนะเพราะว่าลายมันเวลาพัตใกล้ๆอย่างที่บอกมันค่อนข้างที่จะแบบแปลกๆนิดหน่อยค่ะค่ะก็วันนี้เป็นการแข่งขันวันแรกของไทย LPGA นะคะ สนามที่ 3 ค่ะ ก็วันพรุ่งก็เหลืออีก 2 วันค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะช่วยตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนักกอล์ฟสาวไทยทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ